สวัสดีครับ วันนี้บ่อสามตันนะครับ เราเอา ปลาไทยมาให้ดูครับ ความน่ารักของปลาไทยครับ เราไปบ่อกลางแจ้งครับ จะเจอปัญหากับน้ำฝนที่ตกจากหลังคาครับ แล้วก็ฝุ่นละอองจากใบไม้ที่เกาะอยู่ครับ เวลาฝนตกก็จะชะลงบ่อเต็มๆ แต่เราก็คอยดูแลครับ ไม่ให้เขาป่วย ไม่ให้เขาซึม หรือว่ายแฉลบ ระบบนี้เป็นระบบน้ำล้นทิ้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ เรื่อง เรื่องน้ำเหม็นไม่มีปัญหาครับ เพราะเราปล่อยทิ้งนี้มาเป็นปีจากทั้งหมด สอง ปีกับ สาม เดือน ไม่มีเรื่องกลิ่นครับ ดูแลสุขภาพเด็กๆกันด้วยนะครับ